สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ อยู่ที่บ้านใหม่ปากดงนะครับ ผม วันนี้ผมมาร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็คือป้าแกเปิดร้านใหม่นะครับ วันนี้จะมาอุดหนุนนะครับ นี่ครับจะให้ดูบรรยากาศภายในร้านครับ ก็จะมีนะครับ นี่มีนะครับ เป็นนี่ไก่ย่างนะครับ นี่มาดู ไก่ย่างนะครับ หมูย่างแบบเนี่ยโหน่ากินมากนะครับเนี่ยไก่ย่าง ไก่ย่างแล้วก็จะมีลูกชิ้น
ว่าจะกลายมาก
ลูกชิ้นนะครับ มาฝั่งนี้นี่
พริกแดงพริกแดง
ลูกชิ้นนะครับ ผมลูกลูกชิ้นนะครับ ไม้ละห้าบาทสิบบาทนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น
โหคนได้ยิน
อันนี้ก็จะเป็นหมูหมูย่างนะครับ แล้วก็จะมีส้มตำมีส้มตำไหม
มีส้มตำไหม
นี่มีส้มตำอันนี้เป็นลิ้นหมูย่าง นี่ อันนี้อันนี้เป็นไข่ครับไข่อะไรครับเนี่ย
ไข่ข้าว
ไข่ข้าวโอ้ไข่ข้าว นี่ครับทำเองกับมือแล้วไม่มีขายหลายอย่างเลยนะครับ ผม นี่แตงโม นี่ครับ แตงโม แตงโมลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาทค่ะ
โอ้สิบบาทนะกำลังน่ากินพอดีครับแตงโม นี่ครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวชามละกี่บาทครับก๋วยเตี๋ยวสามสิบนะครับ ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ สถานที่นั่งสบายนี่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ นี่กำลังนี่โอ้ดูนี่ครับ ผมหม้อก๋วยอันนี้เป็นป้าเป็นป้าแท้ๆเลยนะครับ ผมป้าแท้ๆของผมนะครับ ก็คือเปิดร้านใหม่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวบ้านใหม่ปากดงนะครับ ขี่ผ่านจะเส้นทางนี้จะไปออกไซทองนะครับจะไปออกไซทองครับ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ผมนี่ก็มีหลายของกินหลายอย่างลูกชิ้นอะไรนะครับ ผม นี่นะสถานที่นั่งกินครับ น้ำดื่ม น้ำดื่มนี่บริการตัวเอง น้ำดื่มบริการตัวเองครับ ผม น้ำดื่มบริการตัวเอง นี่ครับ ผมนะครับ นี่ไส้อั่วนี่ครับไส้อั่วนี่ครับ ผม นี่ครับดูบรรยากาศนี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับ บรรยากาศภายในร้าน นี่ครับ อยู่ติดเส้นนี่ครับ วันนี้ผมก็มาเที่ยวสระแก้วนะครับ ผมก็แวะผ่านมาอุดหนุนนี่ครับ ถ้ามาจากทางนู้นก็จะเป็นบ้านทรัพย์สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับ วัดวัดใหม่ปากดงนะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ออกเขาชะกันได้นะครับ ผมออกเขาชะกัน ออกวังน้ำเย็นนะครับ ได้หลายทางนะครับ ผมนี่ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ผมนี่เดี๋ยวจะถ่ายอีกฝั่งนึงให้ดูนะครับนี่อยู่ติดเส้นทางใหญ่เลยนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ ร้านค้านะครับ ผมนี่